แง้มชม EXPO สองพันยี่สิบห้า จัดใหญ่ในญี่ปุ่น ห้า ปีมีครั้ง งาน Osaka World Expo สองพันยี่สิบห้า นิทรรศการแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดประตูต้อนรับผู้เข้าชมงานรอบสื่อมวลชนเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะเตรียมเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงาน World Expo เป็นงานที่จัดขึ้นทุกๆ ห้า ปี เพื่อรวมการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่นำไปสู่การยกระดับชีวิตของมนุษย์ ซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีประเทศต่างๆ เข้าร่วมจัดแสดงผลงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลก โดยทีมงานในปีนี้นะคะจะเน้นไปที่เรื่องการออกแบบสังคมแห่งอนาคต เพื่อการใช้ชีวิตที่ดีร่วมกัน โดยแบ่งออกเป็น สาม แนวคิดย่อย ได้แก่ หนึ่ง Saving Life การปกป้องชีวิตของผู้คน สอง Empowering Life การพัฒนาคุณภาพชีวิต และ สาม Connecting Life ส่งเสริมความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม โดยสถาปัตยกรรมหลักของงานนะคะจะเป็นพื้นที่อาคารจัดแสดงรูปวงแหวนขนาดใหญ่ที่ทำมาจากไม้ บนพื้นที่ขนาด หกหมื่น ตารางเมตร และมีเส้นรอบวงกว้างถึง สอง กิโลเมตร ทำหน้าที่เป็นเส้นทางเดินชมงาน วัสดุหลักในการสร้างเลือกใช้เป็นไม้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสังคมที่ยั่งยืน และวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ แล้วก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเทคนิคการสร้างสถาปัตยกรรมไม้โบราณของญี่ปุ่น ที่มีมาอย่างยาวนานกว่าพันปีค่ะสำหรับมัสคอตประจำงานมีชื่อว่ามายาคุมายาคุ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกิดจากการรวมตัวกันของเซลล์และน้ำ และมีแหล่งที่มาของพลังงานก็คือการเพลิดเพลินไปกับแสงแดดและการดูดซับน้ำฝน เพื่อสะท้อนถึงมุมมองการใช้พลังงานหมุนเวียน ซึ่งกำลังเป็นกระแสหลักในอนาคต ในงานนี้ยังมีการโชว์เทคโนโลยีการเดินทางที่ไม่ธรรมดาด้วยค่ะ โดยการนำเอาแท็กซี่บินได้มาสาธิตรับส่งผู้โดยสาร เป็นผลงานของสตาร์ทอัพด้านอากาศยาน SkyDrive กับแท็กซี่บินได้ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ รองรับได้ สาม ที่นั่ง และสามารถบินได้ไกล สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร ส่วนที่เป็นไฮไลท์เด็ดของงานก็คือ pavilion หรือโซนแสดงนิทรรศการของประเทศต่างๆ อย่างเช่นของเจ้าภาพประเทศญี่ปุ่น ที่เผยว่าจะมีการจัดแสดงอุกกาบาตจากดาวอังคาร ที่นักวิจัยญี่ปุ่นไปค้นพบในแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เปิดให้สาธารณชนได้ชม รวมถึงการแสดงผลงานนวัตกรรมหุ่นยนต์ล้ำสมัยและศิลปะต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์โด่งดังของประเทศ ส่วนทางฝั่งของประเทศจีนนะคะ จะจัดแสดงนิทรรศการหลากหลายรูปแบบที่ผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิม เข้ากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ บนพื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ตารางเมตร โดยหนึ่งในไฮไลท์ก็คือการจัดแสดงตัวอย่างจากดวงจันทร์ในภารกิจฉางเอ๋อห้าและหกให้ทั่วโลกได้เข้าชม ฝากฝั่งฝรั่งเศสดินแดนแห่งความโรแมนติกก็มาในแนวคิด pavilion ที่สื่อถึงความรัก ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น โดยด้านหน้าจะออกแบบให้คล้ายกับเวทีละครเปิดโล่ง เพื่อเข้าสู่พื้นที่จัดแสดงผลงานภายใน ซึ่งจะสื่อถึงความรักในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นการรักตัวเอง การรักผู้อื่น และการรักธรรมชาติ ให้ผู้เข้าชมได้ซึมซับประสบการณ์อย่างเต็มอิ่ม ขณะที่ประเทศไทยของเราจะอยู่ในโซน Connecting Life หรือการส่งเสริมความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม ภายใต้ธีมการสร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่ ด้วยอาคารจัดแสดงนิทรรศการวิมานไทย ที่นำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น และนวัตกรรมที่มีรากฐานมาจากภูมิปัญญาไทย ในคอนเซปต์ Smile ยิ้มสยาม ที่ก่อให้เกิดความสุข อันเป็นเป้าหมายปลายทางของคนทั่วโลกค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงบรรยากาศส่วนหนึ่งของโซนนิทรรศการและผลงานต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นภายในงาน Osaka World Expo 2025 ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม เมษายน และจะจัดยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม TNN Tech นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ